แบบนี้เลย อือหือ ไข่เค็ม อืม อืม กินขนมปังนึ่งไอน้ำกันค่ะโอ้ แบบนี้เลย เอาสีไหนก่อนดี สีส้มละกัน อืม อือหือ ไข่เค็ม อืม อืม โอ้โหแก ไส้เยอะมาก อย่างนี้เลย ไม่รู้ชิ้นเท่าไหร่อะ แต่แบบโอ้ดูดิ อืม มันละมุน อืม อุ้ยอร่อยมาก อร่อยอะ อร่อยมากเลย อุ่นๆนะคะ แล้วก็จิ้ม อืม ไส้มันหวานน้อยแล้วแบบนุ่มๆนัวๆเลยอะ แล้วเอามาราดอืม อืม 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 อร่อยอะ อืม ทุกคนดูไส้ดิ อืม โอ้ยอร่อยอะ เลอะหมดแล้ว ไส้เยอะมาก ไม่แน่ใจว่าสิบหรือสิบห้าบาทนั่นแหละ อืม อืม อร่อยมาก มีใครชอบกินปะเนี่ยสาวกขนมปังนึ่งไอน้ำแบบนี้มาก ชอบ อืม อืม อร่อยมากอะ อืมหมดแล้ว